ส่วนเรื่องนี้หลายคนก็จับตานะครับทางรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ยืนยันว่านายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเข้ารับการตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์จริงโดยมีอาการของโรคกระดูกต้นคอเสื่อมครับ จากกรณีที่มีรายงานว่านายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำกลางคลองเปรมถูกส่งตัวเข้ารับการตรวจสุขภาพร่างกายที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์เมื่อคืนวันที่ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมา นางกนกวรรณ จิ๋วเชื้อพันธุ์รองโฆษกกรมราชทัณฑ์เปิดเผยว่านายทักษิณมีอาการอ่อนเพลียและปวดตามร่างกายทำให้เจ้าหน้าที่ต้องส่งตัวไปตรวจสุขภาพที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์เป็นการชั่วคราวก่อนจะนำตัวกลับมาที่เรือนจำกลางคลองเปรมโดยไม่ได้ค้างคืน การส่งตัวนายทักษิณไปตรวจที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของเรือนจำอยู่แล้วเป็นการดำเนินการตามปกติเช่นเดียวกับผู้ต้องขังรายอื่นที่มีอาการเจ็บป่วย ส่วนอาการล่าสุดของนายทักษิณยังคงมีอาการอ่อนเพลียและก็ปวดตามร่างกายอยู่บ้างถือเป็นเรื่องปกติสำหรับผู้สูงอายุโดยอาการยังคงที่และไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้จะมีแพทย์เข้าไปตรวจสุขภาพและอาการโรคประจำตัวตามปกติในเรือนจำซึ่งนายทักษิณมีคิวนัดพบแพทย์ด้วยนะครับ